สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาถึง EP ที่ 4 นะครับสำหรับการแกะสลักเสาศาลานะครับ แกะเป็น <coughs> ลายเทพ พนมหรือว่าเทวดานะครับ ยังไงก็ไม่พูดเยอะนะครับ แกะทั้งหมด 2 ต้นนะครับ เพราะว่า ยังไม่มี เขาเรียกว่าแผนจะแกะอีกนะครับโอเค รอบนี้ก็แกะเป็น 2 ต้นก่อนนะครับ ยังไงก็ไม่พูดเยอะนะครับ ไปดูกันเลย อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ด้วยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดให้แล้วกันนะฮะโอเค ไปดูกันเลย ไปกัน
บ้านนาสะไมมื้อนี้คึกคัก กลิ่นไม้หอมฟุ้ง ผู้คนเดินทัก มีช่างฝีมือซื้อว่าอาคม จับสิ่วจับไม้ คือจับดวงใจ ลายไทยโบราณลวดลายวิจิตร แกะสลักทุกชิ้น ด้วยชีวิตลิขิต จากไม้ ธรรมดาพลิกเป็นงานศิลป์เฮ็ดให้คนยลยินสะออนน้ำเด้ โอ้ยช่างอาคมโอ้ยช่างอาคมแห่งบ้านนาสะไมย์ ลายไทยวิจิตร งามจับใจ ลายเด้ ฮักษาภูมิ
ขออนุญาตพักเที่ยงนะครับ ไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ โอเค สร้างอเอิร์ธ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วไปกินข้าวแล้ว เจอกันช่วงบ่ายครับ
คนกำลังทำท่าว่าจะบีบคอแบบนั้นเลย
โอเคหลังจากพักเที่ยงเสร็จนะครับแล้วก็มาลุยกันต่อนะครับ
เสี้ยววินาทีนั้นอาคมตกใจจนแทบสลบ
ไม่พูดเยอะนะครับไปลุยกันเลย
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าเขาฝันไป
ไปกัน
หรือไม่ก็เผลอละเมอไป เพราะว่าทันทีที่สติกลับคืนมา
โอ้ยช่างอาคม แห่งบ้านนาสะไมย์ ลายไทยวิจิตร งามจับใจ ฮักษาภูมิปัญญาให้บ่หา จากเสาจากไม้เป็นลายเทพพนมนต์คือความเชื่อศรัทธาที่เฮาบ่ล้มส่งมอบนางศิลป์ให้คนรุ่นใหม่ สืบสานต่อไป ด้วยใจภูมิใจ
โอเคครับสำหรับ EP ที่ 4 นะครับเราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ตัวแข็งทื่อไปเลยครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม
หน้าซีดจนแทบจะเป็นกระดาษ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
คุณติ๊กเล่าว่า
จะเป็นการ
วินาทีนั้นเขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆเลยครับ
สนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามากนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนใจลอยไปอยู่ที่ตาตุ่ม
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะกดทั้งหมดนะครับ
ก็เกิดขึ้น
โอเค
คุณตาที่ยืนหันหลังให้พวกเขามาตลอด
เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่อยๆ หันกลับมาครับ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นหน้าคุณตาแบบชัดๆ
เจอกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีครับ
ถึงแม้จะมีแค่แสงจันทร์สลัวๆกับแสงที่เหลือจากมือถือ
ประมาณนี้นะวันนี้
คุณติ๊กบอกว่า หน้าตาของคุณตาก็เหมือนคนแก่ทั่วไป
ก็ได้วิวนะครับ เป็นวิวเป็นเมฆนะครับเป็นเมฆเป็น
แต่ที่มันไม่ปกติคือ ดวงตาครับ
ท้องฟ้านะครับ
ดวงตาของคุณตานิ่งมาก
ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปเทพนะครับ
นิ่งแบบเหมือนบ่อน้ำลึกที่มองไม่เห็นก้นบ่อครับ
โอเค ฝากติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับ
มันไม่ดู
ช่างอาคมแกะสลัก
ไม่ได้ดูร้าย
ไม้ลวดลายไทยอยู่ใน Facebook นะครับ
มันเยือกเย็นชา
กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ
รู้สึกเหมือน
บ๊ายบาย ไปแล้ว
คุณตา
หักษาภูมิปัญญาให้บ่หาย หักษาภูมิปัญญาให้บ่หาย โอ้ยช่างอาคม